สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่Valley Thrift Store นะคะ มันจะเป็นร้านเหมือนร้านขายของเก่า ขายของมือสอง แต่ว่า ข้อพิเศษคือว่ามันก็มีของมือหนึ่งด้วยที่แบบว่าคนเขาไม่ใช้แล้ว แล้วเขาก็ มาบริจาคนะคะ มาให้กับที่ร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเพราะว่ามันจะมีลดราคาแล้วก็ของใช้ที่นั่นนะคะ ราคาถูกมากเลยมากกอไก่ล้านตัวเลย เดี๋ยวแบมจะพาไปดูนะคะ ถ้าคนสำหรับคนที่แบบว่าขายของออนไลน์นะ เชื่อไหมว่าทำเงินได้เลยนะทำเงินได้ดีเลย เพราะว่าบางทีอ่ะ ของแบบเสื้อผ้าบางที 99 เหรียญอย่างเงี้ยถูกมาก ก็ อันนี้ร้านที่แบมจะไปเป็นร้านใหญ่นะคะ มันมีหลายที่เหมือนกัน แต่ว่าที่แบมจะไปเป็นร้านใหญ่มาก เดี๋ยวแบมจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนจะได้เห็นกันเนาะว่าที่ที่แบมชอบไปช้อปปิ้งเป็นพิเศษคือที่ไหนนะคะ ตอนนี้แม่ย่าแบมกำลังพาไปมีเจ้าตัวเล็กอยู่ด้านหลังด้วย เห็นไหม โอเคค่ะทุกคนมาเจอกัน อันนี้คือแถวนะคะที่เราต้องรอนะคะทุกคน แถวยาวมาก อันนั้นคือป้ายตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่ที่ Valley Thrift Store นะคะ ที่ร้านที่แบมบอกนะ ก็ ร้อนต้องอดทน เพราะว่าแถวเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันตั้งแต่เช้าวันหนึ่งแบมมาตั้งแต่เช้าก่อนร้านจะเปิดนะคะ แถวยาวมากเลยกอไก่ร้านตัวร้านตัว วันนี้โชคดีที่แถวไม่ยาวปกติจะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงแถวนู้นเลย จากตรงหน้าร้านอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้แม่ย่าแบมไปจอดรถแล้วแบมก็ยืนรอนะคะ เพราะว่าแถวมันยาวไง แล้วเราก็ต้องยืนรอ ถ้าเราไปทั้งคู่มันก็จะเสียเวลานะคะ ด้วยหลับนะคะ ตัวแมวเลย ตัวน้อยๆหลับ ง่วง ต่อ ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนพวกของเครื่องใช้นะคะ มีสารพัดสิ่ง มันเป็นคนที่หลงไหลในพวกตะกร้านะ ไม่รู้เป็นโรคจิตอะไร น่ารักไหมแปมว่ามันน่ารักนะ แต่ชอบแต่หนักมากเลย ถืองี้ตายแน่ๆเลยไหนจะลูกอีก แต่กระติกอย่างเงี้ยน่ารักนะคะทุกคน 3 เหรียญเอง 7 เหรียญ แบมออกมาแล้วนะคะทุกคน คนยังเยอะอยู่แล้วตอนนี้ร้อนนะคะ เพิ่มเติมคือ ร้อนมาก ก็ นี่นะคะ สิ่งที่เราได้แบมได้แก้วเป็นแก้วแบบ แก้วสำหรับทำมาการิต้านะคะ ก็ได้มาทั้งหมด7ใบ แล้ว ก็ได้ชุดมานะคะ ประมาณชุดมันราคา50 เซนต์นะ สวยมาก โอเคค่ะทุกคน วันนี้แบมก็หมดไป15เหรียญ16เหรียญตีเป็น16เหรียญแล้วกัน เนาะ ร้อนร้อนเดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนนะคะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่คนเม็กซิกันทานนะคะ ทานทุกวันแทนข้าวเลยนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโทเทียนะคะ อันนั้นเป็นเครื่องผลิตโทเทีย วันนี้เขายังไม่ผลิตเนาะ อันนี้เป็นเครื่องผลิตนะคะ ส่วนตัวชอบนะ แต่ชอบเป็นบางแบรนด์ ก็อันนี้ซื้อให้สามีนะคะ เพราะว่าสามีชอบทานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแบมไปหาอีกอย่าง มันมีหลายแบบมากเลยนะโทเทียแบมชอบกินอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโทสตาด้านะคะ มันก็จะกินแบบกรอบๆเค็มๆ แล้วเราก็กินกับกุ้งนะคะ อันนี้คือร้าน ซอซ่านะคะ วันนี้ เพราะฉะนั้นแบมจะต้องซื้อพริก อันนี้จะเผ็ดหน่อย เผ็ดกว่าฮาลาปิจาลาปิโยนะคะ อันนี้นะคะ จะเผ็ดกว่ากันหน่อย แล้วมันก็จะใส่ผสมกันไปนะคะ มันมาลงตรงนั้นอ่ะ ก็วันนี้แบมจะทำกับข้าวให้แม่ย่าทานนะคะ เป็นอาหารเม็กซิกันเนี่ยแหละ แล้วมาดูกันว่าแม่ย่าแบม จะว่ายังไงนะคะ หล่น ไม่ต้องไปเยอะเนาะ ใส่แค่นี้พอ เพราะเราไม่ได้ทำเอาตะกร้าฉัน อันนี้เราจะพริกอันนี้ไปด้วย อุ้ยมันมีในตู้เย็น มันจะต้องเอาไอ้เจ้านี้ green tomato นะคะ เอาไว้ทำซอซ่านะคะ อันนี้ไอ้ที่ว่าที่เราเห็นใน green salsa avocado salsa ทำจากไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ไม่เอาไปเยอะ เอาไปนิดหน่อยอย่างละหน่อย ขยึงขยึงเดียว งงไหม ก็ ต่อจากนี้แบมจะไป เราต้องการแตง เอาแตงไปด้วยดีกว่า ติดตู้ไว้ สามีแบมก็ชอบทานแตงนะคะ แบมก็ชอบทานแตงนะคะทุกคน เอาไปสอง เพราะมันใหญ่มาก แบมซื้อไปไม่เคยกินหมดสักทีบางทีก็เน่าละ ยังไม่ทันได้ทานเลยนะคะ ทุกคนดูนี่ ที่ที่แบมมาหยุดอยู่ อันนี้คือต้นกระบองเพชรนะคะ แบมจะลองซื้อไป2อันนะ <laughs> แบมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ทำยังไงนะแบมจะเลือกอันที่มันดูอ่อนๆนะแบม เพราะแบมทำใช้ไม่เป็นใช่ไหมล่ะ โอเคแบมจะวันนี้ มันมีหนามด้วยนะ อันนี้เขายังไม่ตัดหนามออกแบม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าแบมซื้อไปแล้วหนามมันล่ะ อันนี้อันหนึ่ง โอเคนะคะ ทำได้มา2อันพร้อมกับหนาม